ผลลัพธ์ที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็คือก็มีปิดการขายกับลูกค้าโดยการใช้เทคนิคของคุณเดฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดเพิ่มขึ้นสัก 10% ประมาณนี้ค่ะอย่างในหัวตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดคือจะ work ไหมเนี่ยมันก็เรียนออนไลน์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าคาดหวังมากไหมคือเราแค่อยากมองว่าทักษะเนี้ยมันควรที่จะมีก็เลยตัดสินใจมาเรียนแบบรวดเร็วมากกับคุณเดฟเพราะว่าฟังคุณเดฟดูประมาณคลิป2คลิปเท่านั้นเองก็ทักหาเลยพอเข้ามาแล้วคลาสแรกก็ได้เลยในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีมันเรียนเป็นออนไลน์แต่ว่าเราก็เหมือนได้ใกล้ชิดกับทั้งคุณเดฟด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมคลาสด้วยมันก็ทำให้เราได้สังคมอีกสังคมหนึ่งเลยซึ่งอยู่กันคนละต่างที่ต่างทางแต่ว่าอนาคตมันจะมีจุดร่วมกันได้นี่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ได้เพื่อนใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มัน work ไหมเป็นออนไลน์
work กับเราด้วยเพราะว่าถ้าให้ต้องเดินทางไปเรียนที่กรุงเทพนี้คงเหนื่อยเกินไปอะค่ะ
และ happy ไหมที่เข้ามา
happy happy ค่ะก็คือได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เยอะเลยค่ะได้อะไรหลายอย่างจริงๆมั่นใจอะค่ะมั่นใจที่จะขายแล้วก็เดี๋ยวถ้าอนาคตมันจะมีการ bidding อะไรใหม่ๆเราก็จะไม่กลัวเหมือนคราวก่อนมันคือความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งทักษะการขายเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้จาก MBA นะคะมันได้จากทางคุณเดฟนี่แหละการพูดการไป
ใช่
present หรือว่าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะชอบกังวลเรื่องแบบลูกค้าต่อราคานี่แหละจะหงุดหงิดอะไม่ชอบให้ลูกค้าต่อราคาแล้วเราก็หงุดหงิดแต่จริงๆอะเขาก็อาจจะทำเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าของเราคืออะไรหรือว่าเราอธิบายเขาไม่ดีพออันนี้ก็ได้มาจากคุณเดฟที่เราอาจจะพูดไม่ชัดเจนทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าอะไรต่างๆแล้วเราก็เลยโดนต่อราคา
แล้วตอนนี้วิธีพูดให้เขาเข้าใจชัดเจนอ่ะโอเคเลยไหมตอนนี้
โอเคโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าคลาสท้ายๆเนาะเราจะได้ฝึกแล้วเราก็ถามลูกค้ากลับไปแล้วเราจะไม่ใช้คำในแง่ลบแล้วก็จะไม่ขัดเขาทันทีอะไรประมาณนี้ค่ะภูมิใจที่ตัดสินใจเรียนที่มีธงในใจว่าอยากจะเรียนการขายมีมุมมองที่ถูกต้องที่ว่าทักษะนี้จำเป็นแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจอันนี้ก็เป็นจุดที่ภูมิใจ